เราดูว่าเราเปลี่ยนหรือยังเนี่ยถ้าเราวัดจากการวัดผลแล้วก็ไล่ย้อนกลับก็แล้วกันนะวัดผลหนึ่งก็คือเราทำอะไรได้บ้างทำแล้วได้ผลลัพธ์อะไรสิ่งที่เราทำอยู่เดิมๆมันให้ผลอะไรถ้ามันอยู่ไม่ได้เนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลงของเรายังไม่มากพอแม้เราบอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ถ้ามันยังไม่เห็นผลเราก็ต้องเปลี่ยนต่อวัดไม่กี่เรื่องหนึ่งก็คือดูว่าพฤติกรรมเรามีการเปลี่ยนไหมเริ่มเป็นคนที่แอคทีฟขยันขึ้นมาหรือยังได้ผลแบบเดิมหรือแย่กว่าเดิมเราก็พยายามปลอบใจตัวเองเหมือนกับว่าได้ทำอะไรจนครบเวลาไม่รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรบกพร่องการหลอกตัวเองนิดๆถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องเปิดยอมรับความจริงว่าไอ้ที่เราทำอยู่มันเป็นการเสียเวลาเปล่าเพราะว่าทำแล้วมันไม่ได้ผลอย่าใช้เวลาเปล่าประโยชน์เลยเรียนรู้ลงมือทำวัดผลใหม่อีกครั้งหนึ่งเราจะเข้าถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงจนเป็นอุปนิสัยเราไม่ใช่การย่ำอยู่กับที่เราก็จะเป็นคนที่ยังอยู่ได้ในยุคสมัยปัจจุบัน